นี่นะครับคือที่ติดโซล่าเซลล์ของโรงงานทั้งหมด 2,220 แผ่น
ใช่
ประหยัดเป็นเงินแล้ว 1,734,000 บาท คือเห็นตัวเลขนี่ดูตัวเลขผิดหรือเปล่าวะ
ใช่ครับ
โย่สวัสดีครับผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่โรงงานเทพดุงพรมะพร้าวนะครับหรือเรารู้จักกันในนามกะทิชาวเกาะนะครับเห็นเขาบอกว่าที่เนี้ยค่าไฟเดือนหนึ่งหลายล้านนะฮะเขาก็เลยตัดสินใจมาติดโซล่าเซลล์นะครับติดแล้วเป็นยังไงคุ้มจริงไหมประหยัดได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วต่างกับบ้านยังไงเดี๋ยววันนี้จะพาไปหาคำตอบกันครับ ไปข้างในกัน เดี๋ยววันนี้นะครับเรานัดกับทีม Dragon Solar ไว้นะเขามาติดโซล่าเซลล์ที่โรงงานแห่งนี้นะครับแล้วเขาจะพาไปดูโซล่าด้านบนเนาะไปไม่เสียเวลานะครับ เอากุ้งมาครับ
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่ครับ
วันนี้ที่เรานัดกันจะไปดูโซล่าข้างบนเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เราประสานงานโรงงานเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อ่า เราประสานงานคุณประสบชัยไว้แล้วครับอันชื่อคุณประสบชัยครับ
โอ้สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับพี่
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับอันนี้พี่เวลครับ
พี่ พี่ตบชัยเขาดูแลด้านไหนครับพี่
เป็นหัวหน้าส่วนฝ่ายวิศวกรรมครับ
คนที่พี่ดูเรื่องของการติดตั้งโซล่าพี่โอ้วันนี้ผมขออนุญาตมาดูหน้างานหน่อยนะครับ
ใช่ครับผม ได้ครับ
อยากเห็นเป็นวิทยาทานนะครับว่าเขาติดเป็นยังไงสำหรับโรงงานแล้วเห็นบอกค่าไฟเดือนเป็นล้านเลยเหรอพี่
ครับ
แล้วติดแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่าเนี่ยอยาก
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับคุ้มไม่คุ้มมันต้องไปดูกัน
อ่ะ ก็ไปเห็นภาพก่อนนะ
ใช่ครับผม
เอา
โอเคเดี๋ยวเรามาเดินดูมุมกว้างๆกันก่อน
นี่
ครับ
แทน นี่นะครับคือที่ติดโซล่าเซลล์ของโรงงานทั้งหมด 2,220 แผ่น
ใช่ ใช่ครับ
ว่าแล้วเราเริ่มนับเลยดีกว่าไหม
<laughs>
ต่อแผ่นหนึ่งเนี่ยมันน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ประมาณ22กิโล
แต่เห็นตอนที่เขามาติดตั้งเนี่ยเขายกมาเป็นกล่องใหญ่ๆเลยอะ
ใช่ครับหนึ่งพาเลท
หนึ่งพาเลท
ใช่
ก็คือยกมาแล้วคนโอ้โหนี่ขนมาไม่มันเลยเหรอ
มันเลยครับ
มันเลยเนี่ยเดินกันมัน ตอนที่สร้างเนี่ยแสดงว่าเราต้องทำทางเดินก่อนใช่ไหม
ก็เราจะติดตั้งแผงก่อนแล้วก็ทางเดิน
จะติดตั้งอย่างแรกก็คือราง
ใช่ครับติดตั้ง mounting ก่อน
mounting
ครับ
ตัวจุดยึดต่างๆเนาะยึดกับตัวแผง
ใช่ครับ
เสร็จแล้วมาทำอะไรต่อ
ติดตั้งแผงแล้วก็ทำทางเดิน
ทำทางเดิน
ใช่ ใช่ครับติดตั้งระบบน้ำล้างแผง
โอ้ถ้าเดินตรงนี้นี่คือปกติเวลาเดินบนเมทัลชีทบนคานอันนี้คือกระจายน้ำหนักเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
โอ้เสียวเหมือนกันนะเนี่ยเดินแล้วมันก็จะมีความยุบยวบนิดนึง
แข็งแรงครับแข็งแรง
อ๋อแข็งแรง
ครับ
อันนี้มันแบ่งเป็นกี่พื้นที่บ้างครับ
มีสองพื้นที่ครับมีอาคารที่เก็บสินค้าคืออาคารโน้น
ก็คือมีผนังอาคารตึกอาคารโน้น
ใช่ครับ
แล้วก็มาอาคารนี้
ใช่ครับ
แสดงว่า ถ้าติดโซล่าเซลล์บนโรงงานเอาพูดถึงติดอย่างเดียวก่อนนะไม่รวมระบบนะ
ครับ
อย่างแรกเลยพอเราวางโซล่าเซลล์ไปคือเราติด mounting ก็คือจำนวนที่มากกว่าแล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาแตกต่างจากตัวบ้านคือมีทางเดินน่ะแน่นอนใช่ไหมเพราะว่าต้องเดินมา
ทางเดิน
service
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ใช่ไหมคือ
เป็นรางระบบน้ำล้างแผง ใช่ครับ
อันนี้คือจะเปิดก๊อกได้
ใช่ครับ
เปิดแล้วนี่ก็คืออุ่ยร้อน
มันร้อนมันอยู่เนี่ย
น้ำอุ่นนะฮะ เพราะว่าน้ำมันอยู่ข้างบนก็คือเอาไว้เสียบสายยางฉีดล้าง
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแล้วนี่อะไรอ่ะ
รางไฟครับ
อ๋อนี่รางสายไฟก็คือแต่ละแผงมารวมกัน
ใช่ครับแต่ละ string แต่ละ string จะเข้าราง
string คือยังไงแนวแถวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแต่ละแถวเข้ามาแต่ละแถวเข้ามา
ใช่ครับ
แล้วก็จะลงไปห้องอินเวอร์เตอร์ที่เราเห็น
ใช่ครับ
พาไปดูนู้นดีกว่านะฮะโอ้โหฝนมาแล้วนะเห็นไกลๆ
ใช่ครับ
ว่า เราจะเดินไปข้างในกัน นี่เรา ดูพื้นที่หนึ่งเนาะนี่พื้นที่หนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นพื้นที่สองก็คือข้างบนนี้
ใช่ครับ
อ๋อแต่นี่ก่อนที่จะมาติดตั้งคือมีการสำรวจโครงสร้างมาแล้ว
มีสำหรับโครงสร้างแล้วก็มีวิศวกรคำนวณเรื่องรองรับน้ำหนักอยู่แล้วครับซึ่งต้องมีวิศวกรเซ็นรับรองเพราะมันต้องยื่นขออนุญาตอะไรเงี้ยครับ
เพราะมันเป็นโรงงานมีความ safety
ครับ
นะครับอ่ะเราขอขึ้นข้างบนกัน เดี๋ยวเราจะไปยืนถ่ายรูปนะกลางทุ่งโซลาร์เซลล์นะเราจะไปยืนตรงกลางนี้จะได้ไปปะวะ
กลางตรงสันนู้นดีกว่าครับ
อันนี้ทำเป็นเหมือน terrace นะฮะไว้นั่งกินข้าวแล้วกินกาแฟทุยไม่ใช่ แล้วพวกสายกงสายกาวอะไรต้องใช้เส้นใหญ่กว่าปกติไหม
ก็เป็นสายขนาดเบอร์10ครับ
เบอร์10
ระบบกาวมันจะแยกกันเป็นชุดๆของแต่ละ
ครับ
string ซึ่งจะมาเข้าในรางนี้ซึ่งจะมีขนาดสาย ground main ขนาด25 square มิล
ก็คือแยกเป็นชุดเป็นชุดเลย ผมถามหน่อยว่าเราต้องมาบำรุงรักษาอะไรมันบ่อยแค่ไหนครับอยู่ข้างบนเนี่ย
ก็ในการบำรุงรักษามันจะมีอย่างเป็น2ส่วนทั้งบนหลังคาแล้วก็ในห้องควบคุม
แล้วถ้าข้างบนเนี่ยฮะ
ข้างบนก็จะเป็นเกี่ยวกับการตรวจเช็คจุดยึดขันน็อตบนที่ยึด mounting พวกนี้มีการคลายตัวหรือเปล่าซึ่งมันจะมี marking จะมีปากกา mark อยู่ถ้าเกิดมีการคลายการอะไรเนี่ยก็สามารถขันให้มันแน่นได้เหมือนเดิมอะไรครับ
อันนี้ต้องมาตรวจเช็คบ่อยขนาดไหนหลังจากติดตั้งแล้วอ่ะ
ก็ ปีหนึ่ง2 ครั้งครับ
ก็คือ 6 เดือนครั้งหนึ่ง
6 เดือน 6 เดือนครั้งหนึ่งซึ่งก็จะมาดูเรื่องความสะอาดของแผ่น
ก็ทำความสะอาดด้วย
ซึ่ง ใช่มีความสะอาดของแผ่น
แล้วก็ความแน่น
มี ความแน่นของแผงที่จุดจับยึด ของแผงต่างๆ
แล้วเห็นก็บอกว่าบางที่ติดตั้งแล้วกลัวไฟไหม้อะไรเงี้ยความปลอดภัยมันโอเคไหมมันเกี่ยวกับตัวการติดตั้งแผงไหมว่าถ้าติดดีไอโอกาสที่มันจะเกิดไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยมันมีมากน้อยขนาดไหนครับ
ซึ่งในการติดตั้งเนี่ยมันก็จะมีการใช้ thermo scan ในการสแกน
อุณหภูมิ
ใช่อุณหภูมิมันจะมีหัว MC4 ซึ่งจะมีการดูส่องตรวจวัดอุณหภูมิว่ามันมีความร้อนเกิดขึ้นมากไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับ ต้องเท่าไหร่ไม่เกินเท่าไหร่ครับปกติ
ประมาณ 60-70 องศาเงี้ยครับ
60-70 องศานี่คือค่าที่ใช้งาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่เกินนี้
ครับ
อย่างอันนี้นะฮะติดตั้งเนี่ยทั้งหมด 2,220 แผงเนี่ยใช้เวลาการติดตั้งเท่าไหร่
ใช้เวลาในการติดตั้งประมาณ120 วันครับ
120 วันหลังจากที่มาสำรวจโครงสร้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้คือรวม wiring รวมต่อไฟทั้งระบบเลย
ใช่จน on ระบบเราติดตั้งตั้งแต่เดือนมกราคม on ระบบประมาณช่วงเดือนเมษา
120 วันก็ประมาณ3 เดือน
ใช่ครับ
แล้วรับประกันยังไงอ่ะ
รับประกันงานติดตั้ง5 ปี
5 ปีแล้วตัวแผงอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ ตัวแผงจะมีรับประกันจากโรงงานเนี่ยประมาณ25 ปี
ครับก็ถือว่าพอจะเห็นภาพนะครับว่าเนี่ยคือหน้าตาของการติดสเกลโรงงานนะครับโซลาร์เซลล์มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวทีนี้เราจะดูว่าหลังจากที่ติดข้างบนเสร็จแล้วนะครับเอาไฟมาผลิตไฟไปไหนทำอะไรต่อเดี๋ยวไปดูกันนะแล้วผมเชื่อว่าคนก็อยากจะรู้ว่าค่าไฟเนี่ยผลิตได้เดือนเท่าไหร่คุ้มไหม ไปดูกัน
ที่นี่เป็นห้องเราพามาดูห้องอินเวอร์เตอร์ครับที่ห้องควบคุมระบบโซลาร์เซลล์อยู่ที่นี่ครับ
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมทั้งหมดเลย
ใช่ครับนี่ไว้สำหรับดูค่าพลังงาน ครับ
ไหนอธิบายคร่าวๆหน่อยนี่มันบอกอะไรบ้างนะฮะ
ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงตรงโซลาร์เซลล์ผลิตอยู่ที่750กิโลวัตต์
อันนี้ผลิตได้สูงสุด999กิโลวัตต์เอา
ใช่ครับที่เราติดตั้งในระบบ ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ผลิตได้ 781แล้วนี่อะไรอ่ะ
ใช่ครับเนี่ยตอนนี้ โหลดที่ลูกค้าใช้งานอยู่3 เมก
ลูกค้าใช้ไฟในโรงงานอยู่3เมกแต่ผลิตได้800
ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าซึ่งสามารถติดตั้งเพิ่มได้อีก
แต่เราก็คือเอามาช่วยประหยัดได้
ใช่ครับ
แล้วนี่คือไฟฟ้าที่ใช้ส่วนที่เหลือ
ที่ดึงจากการไฟฟ้ามาใช้งาน
อ๋อก็คือหน้าภาพเนี่ยเราจะเห็นว่า2อันนะครับคือเข้ามาที่โรงงาน
ใช่ครับ
ฝั่งนี้เข้ามาฝั่งนี้เข้ามาโรงงานใช้เท่านี้
ใช่ครับ
เลยเป็นเท่านี้
ถูกต้องครับ
อ๋อ อันนี้ชอบมากเลยนะ lifetime
ตั้งแต่ติดตั้งมา524 เมก
ประหยัดเป็นเงินแล้ว 1,734,000 บาท
3 เดือนที่ผ่านมา
3 เดือนที่อ๋อติดไป3 เดือน
ใช่ครับโอเคเนี่ยครับพี่เบลไฟจากแผงโซลาร์เซลล์จากข้างบนจะผลิตมาให้อินเวอร์เตอร์ในห้องนี้ครับ
โห นี่คือห้องที่เอาไฟกระแสตรงมาผลิตเป็นกระแสสลับถูกไหม
ถูกต้องครับ
ก็คืออินเวอร์เตอร์นะอันนี้ทั้งหมด
10 ตัวครับ
10 ตัว
ใช่ครับ
แสดงว่าตัวหนึ่งนี่ประมาณ220แผงโดยเฉลี่ย
ประมาณโดยเฉลี่ย
โอ้โหอันนี้คือ1ชุดไหนชุดไหนบ้างนู่น
ไอตัวที่1ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ตัวที่1
ชุดหนึ่ง
มันจะเป็นเซตของมันในนี้ก็จะมีอินเวอร์เตอร์มันจะแบ่งมีตัว primary secondary อะไรอย่างเงี้ยครับ
สำรอง
มันเป็นระบบของเขาอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วก็มาตัวนี้
ใช่ครับ
ตัวรวม
ใช่ครับ
1 2 3 4 5
แล้วก็มีข้างบนอีก5ชุด
อ๋อข้างบนอ๋อถึงว่าไอ้ราวเหล็กนี่คือข้างบนอีก
ทางเดินขึ้น
ก็คือ2ชั้น
ใช่ครับ
ก็คือไฟที่ผลิตจากแผงทั้งหมดพวกนี้เนี่ยจะรวมมาเข้าตู้นี้
ใช่ครับจะเป็นตู้ AC Solar Cell ซึ่งมันจะมีตู้ใบแรกก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 5
อ่า
ตู้ใบที่ 2 ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวที่ 6 ถึงตัวที่ 10
ก็แยกเป็น2ชุดเลย
ใช่แบ่งเป็น2 ชุด
ก็คืออันนี้เป็น AC เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อเข้ากับโรงงาน
ใช่ครับแล้วก็จะแปลงเข้าไปที่โรงงานโดยผ่านสายเส้นนั้น
อ๋อโอเคเดี๋ยวเรา
ใช่ครับอันนั้นเดี๋ยวเราจะพากันไปดูห้องอีกห้อง
จะพาไล่ตามสายไปนะครับอันนี้คือระบบของอินเวอร์เตอร์ของโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเราจะไปเข้าตู้ไฟโรงงานกัน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ไป
ไฟจากโซลาร์เซลล์ที่แปลงเป็นไฟกระแสสลับแล้วจะผ่านทางสาย main AC วิ่งไปที่ห้อง MDB 1
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้เบลอเลยนะสี่เส้นเนี่ย
ใช่
ก็คือจะเป็นห้องนี้
ใช่ครับห้องควบคุมไฟฟ้า
โอ้ห้องนี้ก็ติดแอร์เหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้นะครับห้องควบคุมระบบไฟฟ้านะครับก็คือไฟที่มาจากห้องผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เนี่ยจะมารวมกับไฟฟ้าหลักของโรงงานก็คืออันนี้ทั้งหมด
ใช่ครับ
ควบคุมโรงงานทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วไฟอันเนี้ยเอาไปใช้อะไรบ้างค่าไฟถึงเดือนหนึ่งเป็นล้านเนี่ยฮะ
โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเชิญพี่สุชัยมาแนะนำดีกว่าครับ
เดี๋ยวพี่ตกใจเหรอครับ
ครับ
ก็ในส่วนของ
ครับ
โรงงานเราเนี่ยหลักๆที่ใช้เนี่ยจะมีอยู่ 3 ส่วน
ครับ
ส่วนแรกคือกระบวนการผลิตนะครับส่วนที่ 2นะครับก็คือในเรื่องของออฟฟิศสำนักงานนะครับแล้วก็ส่วนที่3เนี่ยก็คือระบบใหญ่นิดนึงก็คือในส่วนของ
กระบวนการผลิต
utility ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการผลิตไอน้ำน้ำเย็นนะครับระบบผลิตน้ำที่ใช้ในสาธารณูปโภคในโรงงานต่างๆนะครับ
อ๋อก็คือระบบที่ใช้ในพวกน้ำร้อนน้ำเย็นที่ใช้ในระบบการผลิตอีกทีนึง
ใช่ครับผม
อยากให้พี่พาไปดูหน่อยฮะไหนๆก็มาแล้ว
ได้ครับ
อ่ะงั้นพี่พาไปดูหน่อยนะครับ
โอเคครับผมทางนี้เลยครับ ครับอันนี้ก็คือในส่วนของรายการผลิตที่เรานำไฟจากโซลาร์เซลล์ที่เราผลิตได้เนี่ยนำมาใช้งานนะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยเป็นกระบวนการที่เราจะเตรียมพร้อมที่จะส่งออก
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็คือจะเป็นสำนักงานเกี่ยวกับทางด้านเอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทรัพยากรบุคคลฝ่ายบัญชีแล้วก็คลังสินค้านะครับก็หลักๆจุดนี้เนี่ยจะใช้ในเรื่องของไฟฟ้าแสงสว่างนะครับแล้วก็เครื่องปรับอากาศ
ครับ แต่สว่าง ก็พวกอุปกรณ์ออฟฟิศด้วยคอมเคิม
ครับผมทั้งหมด
ก็คือหลักๆก็จะเป็นพวกนี้นะฮะสไตล์ออฟฟิศนะครับ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องผลิตน้ำเย็นนะครับซึ่ง
อ๋อ
ภายในห้องเองเนี่ยก็จะมีเครื่อง chiller นะครับมีปั๊มน้ำเพื่อจะสูบไปใช้ในกระบวนการผลิต
ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็จะมีตัว cooling tower
ครับ
ที่จะระบายความร้อนจากตัวเครื่อง chiller
อ๋อ
นะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบอร์ดการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับแต่ละเดือนนะครับก็จะเห็นว่าค่าไฟนะครับอยู่ประมาณ 100,000 กว่าหน่วย 100,000 กว่า
100,000 กว่าหน่วยเฉพาะระบบ
ครับ
chiller
ครับผม
ระบบผลิตน้ำเย็น
ใช่ครับคิดเป็นเงินอยู่ก็มูลค่าประมาณ300,000 กว่าบาท
300,000 กว่าบาทเดี๋ยวพาไปดูระบบอื่นอีก
ใช่ครับก็จะเป็นระบบหม้อไอน้ำผลิตน้ำร้อนครับผม
อ่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นเชื้อเพลิงกะลานะครับที่เราได้จากกระบวนการผลิตของเรา
ก็คือไอ้พวกกากมะพร้าว
กากมะพร้าวกะลามะพร้าวที่เรากระเทาะออกมาเอาเนื้อไปทำกะทินะครับส่วนตัวกะลาเนี่ยเราเอามาเป็นเชื้อเพลิงที่เตา boiler
ถึงว่าได้กลิ่นเหมือนมะพร้าวคั่วโอ้นี่คือแทบจะใช้ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
ของวัตถุดิบเลย
ใช่ครับผม
นี่คือมะพร้าวมาอย่างนี้เลย
มะพร้าวมาเป็นลูกครับผม
โอ้โห อย่างนี้นะโคตรเยอะ พระเจ้า ไอ้นี่คือเป็นหม้อต้ม
หม้อต้มน้ำร้อนนะครับให้เป็น flash steam แล้วก็เอา steam เนี่ยไปฆ่าเชื้อไประบบการต้มต่างๆในรายการผลิตครับผม
ไหนพี่หน้าขอดูหน้าตา boiler พอสังเขปหน่อยพี่ ไอ้เงินเงินนี่เหรอพี่
ใช่ครับก็คือสีเขียวนี่จะเป็นห้องเผาไหม้ส่วนด้านหลังก็เป็นห้องหม้อต้ม
ไอ้ตัวเงินเงินเนี่ยนะ
ตัวนั้นจะเป็นไซโคลนดักเขม่าฝุ่นไม่ให้ออกไปรบกวนชาวบ้าน
อ๋อ boiler อยู่ด้านหลัง
นี่ครับ boiler ข้างหน้าเนี่ยครับห้องเผาไหม้ก็คือห้องสีเขียวกับสีดำเนี่ยครับ
ตู้สีเขียวกับสีดำ
ใช่ส่วนในตรงไอ้ข้างหลังข้างบนนู่นเลยนะครับ
อันนี้มีเตามีปล่องเลยนะ
นะเป็นหม้อต้ม
อ๋อเป็นหม้อต้มน้ำร้อน
ครับ
โอ้โห อย่าง boiler นี่กินไฟเยอะไหมพี่
ประมาณนะครับ50หน่วยต่อวันต่อ1ตัวของเรามีทั้งหมด4ตัวครับ
พร้อมกันเลยวันละ4ตัว
3ตัวครับ
วันละ3ตัวสำรอง1
ครับ สำรอง1
อ๋อก็แสดงว่าวันหนึ่งอย่างน้อยก็150หน่วย
150หน่วย
400กว่าบาทต่อวัน
ครับ
อ๋อเดือนหนึ่งก็คูณไปก็ต้องมีหลักหมื่นหลายค่าไฟหลายหมื่นเหมือนกัน
ครับ หลายหมื่นครับครับอันนี้ก็คือจะเป็นระบบบำบัดน้ำเสียของเราบำบัดได้น้ำเสียได้ประมาณ 2,000 คิวต่อวัน
อันนี้มันมีกี่บ่อวะพี่เนี่ย
1บ่อครับระบบเป็น system ก็คือตั้งแต่รับน้ำเสียมานะครับ
ก็คือบ่อนี้
ได้ครับแล้วก็บ่อนี้เองก็คือกรองกากก่อนอันดับแรกนะครับกรองกากเสร็จแล้วก็จะได้น้ำไปเพื่อจะไปปรับสมดุลก็คือในเรื่องของการแยกไขมันออกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะตามไปด้วยบ่อหมักแล้วก็จะเติมอากาศสุดท้ายคือตกตะกอน นะครับตกตะกอนคือบ่อกลม
อ๋อก็จะเป็นน้ำใสๆอันนี้
ใช่ครับน้ำใสนี้เราก็สู่บ่อภายในโรงงานแล้วก็ไปหมุนเวียนใช้งาน
กินไฟเยอะไหมพี่อันเนี้ย
ประมาณ 80,000 กว่าหน่วย
80,000 กว่าหน่วย
ครับผมครับผม
ต่ออะไรพี่
ต่อเดือนครับ
80,000 กว่าหน่วยนี่
ก็ประมาณ 200,000 กว่าบาท
อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่กินไฟหลักๆนะผมว่าโรงงานก็ว่าเยอะแล้วส่วนผลิตอะออฟฟิศไม่เท่าไหร่ไอ้ utility นี่แหละไอ้3ตัวเนี้ยคือที่สุดแล้ว
ใช่ครับ หลักๆเลยครับ
โอ้โหเห็นไหมฮะว่า3อย่างรวมกันไม่น่าแปลกใจที่ค่าไฟเดือนหนึ่งนะฮะตอนนี้ค่าไฟเดือนหนึ่งเฉลี่ยเท่าไหร่นะพี่
5 ถึง 6 ล้านครับ
5 ถึง 6 ล้าน ผมถามพี่ประสบชัยหน่อยครับที่โรงงานเลือกติดตั้งโซล่าเซลล์ 2,000 กว่าแผงเนี่ยค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่
Budget ในการติดตั้งนะครับประมาณ 18 ล้าน
18 ล้าน
คือเรามีการวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าถ้าเราลงทุนขนาดนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับสิ่งที่เราได้นะครับคือ 1 พลังงานสะอาดที่เราได้
พลังงานสะอาด
นะครับ 2ในเรื่องของ BOI 3 ก็คือในเรื่องของการลดค่าใช้จ่าย
พลังงานสะอาดคือได้เรื่องของ carbon footprint
ใช่ครับ
เราส่งกะทิไปออกขายต่างประเทศ
ครับ
การที่เราใช้ผลิตจากพลังงานสะอาดเนี่ยคือได้รับการยอมรับอันนี้คือสิทธิประโยชน์ทางแรกที่ได้อันที่2คือสิทธิประโยชน์ทางด้าน BOI นี่คือยังไงพี่
ภาษีนิติบุคคลที่เราจะต้องเคลมภาษีรายได้นะครับตรงนี้ก็คือในส่วนของนี้เองเนี่ย
ครับครับพี่
BOI เนี่ยก็คือสนับสนุนส่งเสริมนะครับ
ครับ
50% จากการติดตั้งราคาติดตั้ง
ก็คือเอาค่าติดตั้งเนี่ยช่วยออกครึ่งหนึ่ง
แต่ว่าต้องเคลมภายใน3ปี
ก็คือเอาค่าใช้จ่ายในการติดตั้งเนี่ยไปเคลมเป็นการลดหย่อนค่าใช้จ่ายของบริษัทไป
ครับ ครับผม
และอันสุดท้ายนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะรู้นะครับว่า18 ล้านกับเดือนละ 450,000 บาท
ครับผม
ตกปีปีหนึ่งก็ตีสัก5 ล้านพี่บอกเจ้านายยังไงตอนนำเสนอโปรเจกต์18 ล้านเนี่ยว่าเมื่อไหร่คืนทุน
ก็ในส่วนของการนำเสนอเนี่ยเราวิเคราะห์มาแล้วว่าถ้าเราติดที่ 199 กิโลวัตต์เนี่ยไฟที่ผลิตได้จริงเนี่ยประมาณ 800 กิโลวัตต์นะครับซึ่งก็คิดเป็นเงินอยู่ประมาณ 450,000 บาททีนี้ไอ้
450,000
450,000 บาทเนี่ยก็เอาไปหารจากตัวที่เราต้องจ่ายลงไปนะครับพอวิเคราะห์แล้วจุดคุ้มทุนก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
4 ปีกว่าๆครับผม
ประมาณ4 ปีกว่าๆก็ถือว่าไว
ครับ ครับ
ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนะโซล่าเซลล์เราคิดว่าโอ๊ยต้องคืนเป็น10 ปี
ครับ
วันนี้4 ปีคืนทุนยิ่งใช้เยอะยิ่งคุ้มไว
4 ปีครับ ครับ ครับผม
ถือว่าวันนี้ต้องว่าได้ประโยชน์มากๆนะครับที่พี่พามาดูโรงงานแล้วก็พี่กุ้งนะครับคุณกุ้งพามาเดินตัวแผงโซล่านะครับเพราะอยู่ลำพังผมมาคงไม่ได้มาเดิน <laughs> อย่างนี้ได้นะครับว่าเห็นโซล่าที่ติดเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วผมว่าสำคัญนะแนวโน้มในอนาคตนะครับในเมื่อบ้านเรานะเป็นฐานการผลิตอย่างพวกอาหารเนี่ย
ครับ
สำคัญแล้วเรามีลูกค้าอยู่ในยุโรปอเมริกาเนี่ยพลังงานสะอาดคือสิ่งที่ยอมรับนะพวก carbon footprint
ครับ
คาร์บอนเครดิตเนี่ยในอนาคตผู้บริหารแสดงเขาต้องมองแล้วว่ามันต้องมา
ครับ ครับ ครับผม
เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับใครที่ทำโรงงานหรือบริษัทก็ได้นะผมว่าติดแล้วยังไงก็คุ้มนะครับก็อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้เลยว่าถ้าจะติดอย่างนี้คิดเห็นยังไงบ้างถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณกุ้งแล้วก็พี่ประสบชัยมากเลยนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ
ครับผม